สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะในช่วงของวันที่1ถึงวันที่17ตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ด้วยนะคะ ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะในวันอาทิตย์ที่2ตุลาคมนี้งดไลฟ์สด1วันนะคะไปเจอกันอีกครั้งในวันที่9ของเดือนตุลาคมค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมนะคะที่มีปัญหาก็สามารถโทรเข้ามาไถ่ถามได้เลยสงวนสิทธิ์1ท่านต่อ1คำถามและในตรงจุดนี้เราก็จะเอาลัคนาของท่านนะคะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงนะคะก็ยังหมายถึงว่าพยากรณ์แบบกว้างๆค่ะแต่ก็ยังเป็นแนวทางนะคะที่จะบอกให้ท่านผู้ชมว่าควรจะทำอย่างไรในช่วงระยะเวลานี้ได้ดีพอสมควรนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมค่ะส่งข้อมูลวันที่เดือนปีพศและเวลาเกิดนะคะครบทั้งหมด4หัวข้อนี้นะคะเราถึงจะผูกดวงวางลัคนาได้นะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีดวงดาวหลายๆดวงนะคะโคจรย้ายราศีค่ะอันดับแรกเลยนะคะเราก็จะไปดูในเรื่องของเกี่ยวกับตัวตนของท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็จะโคจรออกจากเรือนปัตตนิแล้วในวันที่3ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ ถ้าลองนึกย้อนกลับไปนะคะเมื่อประมาณ2เดือนมาแล้วนะคะท่านจะมีปัญหากับหุ้นส่วนท่านจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะเป็นปากเป็นเสียงกันอย่างรุนแรงหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การแตกหักกันไปเลยก็เป็นไปได้หรือถ้าไม่ใช่เป็นในลักษณะเช่นนี้นะคะคนรักของท่านก็อาจจะได้รับอุบัติเหตุบาดเจ็บอะไรขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะแต่เมื่อวันที่3แล้วดาวตัวตนของท่านก็โคจรออกจากตรงจุดนี้ไปแล้วไปอยู่ในเรือนมรณะนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านก็จะมีความรู้สึกนะคะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนายๆนะคะไม่กระตือรือร้นไม่อยากจะทำอะไรแล้วบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะเจ็บไข้ได้ป่วยบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะเข้าไปนอนพักในโรงพยาบาลก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะพยายามนะคะประคับประคองชีวิตความรักความผูกพันประคับประคองในตัวของท่านเองให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของสุขภาพของท่านให้มากๆด้วยนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการงานของท่านค่ะจะเห็นได้ว่านะคะดาวการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรไปอยู่ในภพโชคลาภและก็เดินร่วมกับดาวโชคลาภนั่นเองก็แสดงว่าการงานนะคะนำมาซึ่งการเงินนำมาซึ่ง กำไรรายได้เข้ามาอย่างเป็นกอบเป็นกำค่ะถึงแม้ว่าดาวโชคลาภจะเดินโคจรกลับไปกลับมาแต่ก็ไม่ได้เสียนะคะเพียงอาจจะในลักษณะที่ว่า ความคาดหวังนั้นอาจจะพลิกโผไปก็เป็นไปได้ค่ะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรบางท่านอาจจะหวังประมาณสัก10ได้มาสัก 7-8 อะไรทำนองนี้นะคะในช่วงระยะเวลานี้การงานก็ยังโคจรไปอยู่ในเรือนที่ดีนะคะส่งผลที่ดีให้กับท่านเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องการงานนี้นะคะก็ขอแนะนำชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะถ้าท่านใดทำงานนะคะเกี่ยวกับการใช้เสียงการใช้คำพูดอาจจะเป็นการตลาดการประชาสัมพันธ์เป็นนักพากย์เป็นครูบาอาจารย์หรืออาจจะเป็นนักวิชาการตลอดจนพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจการซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้านะคะก็จะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ การงานเหล่านี้นะคะจะนำมาซึ่งการเงินนำมาซึ่งกำไรให้กับท่านได้เป็นกอบเป็นกำได้เลยทีเดียวนะคะ ความรักและการงานเราก็พยากรณ์ไปแล้วอันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเงินของท่านเลยนะคะ ดาวการเงินนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65แล้วนะคะและดาวดวงนี้ยังอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณ1ปีตลอดระยะเวลาประมาณ1ปีหลังจากวันที่8เมษายนปี65เป็นต้นไปนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะมักจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะนอกเสียจากว่าในพื้นดวงเดิมของท่านใดนะคะที่ดาวดวงนี้ไม่ให้คุณก็อาจจะนำมาซึ่งปัญหาก็เป็นไปได้ทำธุรกิจอะไรเงินก็หมดทำธุรกิจอะไรก็ขาดทุนทำนองนั้นนะคะแต่ดวงดาวโคจรไม่ได้เด่นมาได้ดีแล้วค่ะก็ควรจะบริหารในตรงจุดนี้ให้ดีๆโดยเฉพาะในช่วงของวันที่23กรกฎาคมไปจนถึงวันที่2ธันวาคมนั้นดาวดวงนี้ก็มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังค่ะการเงินที่ได้มาสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาก่อนหน้านี้นั้นในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการผิดกับการที่ท่านคาดหมายเอาไว้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอาจจะมีความรู้สึกนะคะเรื่อยๆมาเรียงๆในเรื่องของการเงินพอสมควรในช่วงระยะเวลานี้ค่ะไม่ได้กระตือรือร้นหรือมีความ วุ่นวายเกี่ยวกับการหาเงินเลยอาจจะทำให้ในบางครั้งท่านรู้สึกเบื่อเบื่อนายๆเสียด้วยซ้ำไปบางครั้งก็อาจจะอยากจะไปสันโดษไปปลีกวิเวกนะคะเงินทองก็เท่านั้นนะความสุขทางใจดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คำพยากรณ์ทั้งหมดที่กล่าวไปนั้นนะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพิจิกค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะเพราะดวงชะตาของแต่ละท่านไม่เหมือนกันค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ